จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบริเวณลานศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรม จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยผู้ร่วมพิธีได้ร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย จังหวัดสมุทรปราการกำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยรับมอบธงตราสัญลักษณ์จากจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยความวิริยะอุตสาหะในการสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน